สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะครูอ้อยจะมาสอนเด็กๆ อ่านคำผสมสระคำอ่านไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาเรียนรู้พร้อมการฝึกอ่านร่วมกับคุณครูได้เลยค่ะกออะกะ กออะกะ จออะจะ จออะจะ ทออาทา ทออาทา ยออายา ยออายา รออิ ริ รออิริ ปออิปิ ปออิปิ มออีมี มออีมี ผออีผี ผออีผี ตออึตึ ตออึตึ หออึหึ หออึหึ คออือคือ คออือคือ รออือรือ รออือรือ ดออุ ดุ ดออุดุ จออุจุ จออุจุ งออู งู งออู งู ทออูทู ทออูทู เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ อ่านคำผสมสระต่างๆที่ผ่านมานะคะ เด็กๆยังงงอยู่ใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ช่วยให้เด็กๆในการอ่านฝึกอ่านเด็กๆทุกๆวันเลยนะคะ เด็กๆก็จะอ่านคำผสมได้ค่ะ จากการที่อ่านมาคำผสมสระนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ จะมีสระอิสระอี สระอึสระอือสระอุสระอูนะคะ เด็กๆต้องฝึกอ่านทุกๆวันนะคะ แล้วเอานำคลิปการอ่านของเด็กๆ มาให้คุณครูอ้อยดูด้วยนะคะ คุณครูอ้อยจะรอดูในการอ่านของเด็กๆนะคะ จากวันนี้คุณครูอ้อยขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย